วันนี้หน่อย
ครับครับผมสวัสดีครับเติร์กครับบดีกันจารึกนะครับก็เป็นผู้จัดซีรีส์เรื่อง Beyond the Star นอกเหนือจากเป็นผู้จัดแล้วเนี่ยเรื่องนี้รับจ็อบพิเศษเป็นนักแสดงด้วยครับ
อ่า
รับบทเป็นตัวร้ายชื่อเกียรติอ่าซึ่งเป็นคู่แข่งกับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมินนะคะในเรื่องรับบทเป็นคุณอารยาค่ะ
อ่า
ซึ่งในชีวิตจริงเราก็เป็นคู่ปรับกันอยู่แล้ว
โอเคครับ
<laughs>
ก็ความสำคัญของฉากวันนี้นะครับก็จริงๆต้องบอกเลยว่าฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่ใหญ่ที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าเป็นการแข่งขันกันครั้งสุดท้ายระหว่างทีม Red King และทีม Beyond the Star เพื่อพิสูจน์ว่าใครกันที่จะได้เงินลงทุนและได้เดบิวต์ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ต่อไปครับ ก็นอกเหนือจากที่จะเป็นการแข่งขันกันแล้วเนี่ยความสนุกภายใต้การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีเรื่องความรักความผูกพันรักข้ามค่ายนะครับรวมไปถึงการกลั่นแกล้งกันแต่อุบไว้ก่อนนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ต้องการจะทำให้ทีม Beyond the Star ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ
อ่าเรียกว่าเป็นฉากใหญ่เลยสำหรับวันนี้อืม
ใช่ครับ ใช่ครับก็นอกเหนือจากนักแสดงแล้วเนี่ยก็ต้องต้องบอกก่อนว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยความสำคัญมันคือการที่รวมความถนัดระหว่างของเติร์กกับมิ้นท์นะครับก็คือเติร์กเนี่ยถนัดในเรื่องของการทำละครทำซีรีส์มิ้นท์เนี่ยถนัดในเรื่องของการทำเพลงทำศิลปินเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเราก็คือได้ศิลปินแฮชแท็กเนี่ยมาร่วมแสดงในครั้งนี้ด้วย
อ่า อ่า
นะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่หลายๆท่านได้ดูมาหลาย อี พี แล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายคู่เนี่ยที่สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างมีความรักความผูกพันหรือว่าการที่แอบรักเขาข้างเดียวนะครับก็ฉากนี้เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินและเป็นบทสรุปทุกอย่างนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างก็อยากจะให้ติดตามกันนะครับน้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจซ้อมมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนมากไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่ง Beyond the Star เองหรือว่าฝั่ง Red King เองเนี่ยเราการันตีครับว่าเราเนี่ยมีครูมา train อย่างดีแล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้แสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ครับ
ครับ
มาฝั่งมิ้นท์ล่ะคะ
คุณมิ้นครับ
เรื่อง
ค่ะ
ของเรา
performance เรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง
อ่าก็อย่างที่บอกค่ะอย่างแรกเลยนะคะจุดเด่นของเรื่องนี้เนาะเป็นเพลงที่ได้โปรดิวเซอร์จากเกาหลีมาทำเพลงให้เลยค่ะแล้วก็ อ่าก็พยายาม <laughs> ให้กำลังใจน้องๆค่ะ <laughs> เพราะว่ายังมีก็คือถือว่าน้องๆเนี่ยพัฒนาตัวเองเยอะมากเลยเพราะว่าอย่างบางคนเนี้ยค่ะเต้นไม่เป็นเลยแต่ก็โหเห็นความตั้งใจของทุกคนแบบมาซ้อมกันพยายามซ้อมทำให้มันออกมาดีที่สุดเนี้ยค่ะก็ต้องมาคอยลุ้นกันค่ะว่าพวกเขาจะเป็นยังไง
ครับผม
อย่างฉากฉากเต้นในวันนี้มันจะว้าวมันจะอะไรยังไงไหมเพราะว่าโอ้โห production แบบอลังการด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ว่าไหมคะ
เออ
ถามว่าว้าวนะก็จริงๆก็อุบไว้ก่อนเอ้ยไม่อุบดีกว่าเออไม่ใช่ถามว่าว้าวไหมเนี่ยต้องต้องบอกว่ามันเป็นการนำเสนอกันคนละรูปแบบ
อ่า
อ่า
เนาะอย่างตัวทางฝั่ง Red King นะครับเขาจะนำเสนอในเรื่องของความแข็งแกร่งดุดันแต่ในฝั่ง Beyond the Star เนี่ยเราจะนำเสนอในเรื่องของความสดใส
สดใส
ความหวังการที่เราต้องการการที่เราต้องการจะก้าวขึ้นไปเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยแสดงว่าสองทีมเนี้ยเขาจะมีการนำเสนอแตกต่างกัน
ครับ
นะครับถามว่าว้าวเนี่ยผมบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยต้องแอบยิ้มหลายคนเนี่ยต้องแอบว้าวในพลังในการเต้นของน้องๆทุกคนแน่นอนครับ
train น้องๆนานไหมคะ
train น้องๆนานไหมเอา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 ความจริงหรือเอาออกสื่อ
อย่าเพิ่งกั้นนะอย่าหยิกบอกว่าอย่าหยิกไง
โอเค ก็ต้องต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยทางทางฝั่ง Red King เนี่ยก็น้องๆหลายคนเนี่ยเป็นศิลปินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ใช้ระยะเวลา train มาหลายเดือน ไม่ว่าจะเป็น train ที่ไทยแล้วก็ที่เกาหลี ไม่ว่าจะเป็นครูสอนเต้นจากเกาหลีมานะครับก็น้องๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างคุ้นเคยกับการเต้นอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอชื่นชมคือนักแสดงฝั่ง Beyond the Star เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเป็นนักแสดงนะครับแต่พอวันหนึ่งทุกคนเนี่ยพอรู้ตัวว่าต้องเต้นเนี่ยเขาก็จะมีความแบบว่าจริงเหรอพี่ต๊อดผมต้องเต้นเหรอเอาจริงเหรอบอกเฮ้ยพี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ เพราะว่าเรื่องนี้เราต้องการนำเสนอว่าทุกคนเนี่ยค่อยๆเติบโตไปตามเนื้อเรื่อง เติบโตไปตามตอน จนถึงบทสรุปตอนสุดท้ายครับผม
ให้น้องๆครับทีมตรงไหนเป็นตัวแทนนะครับ
ขอขอตัวแทนทีม Beyond
Beyond ก่อน
Beyond เอาเป่ายิงชู
อ่ะนี่เขาเขาเตรียมสคริปต์มาแล้วอ่ะ
ลงมาเลยลูกลงมาเลยลูกโอเค
ครับ
ความพร้อมยังไงบ้างลูกสำหรับทีมเรา
ครับก็ก่อนอื่นขอสวัสดีครับแบงค์ครับรับบทเป็นนโมครับผม ครับขอคำถาม
ความพร้อมของทีมเราเป็นยังไงบ้าง
เอ่อพร้อมไหมครับ
มั่นใจมั่นใจ
เราเน้นสู้ใจขาด
อ่า
แต่เราจะขาดใจก่อนเต้น
หนักหนักขนาดไหนกับการซ้อมฟิตซ้อมเติร์ด้วย
เอ่อหนักขนาดที่ว่าหลาย ๆ คนที่สมมุติว่าป่วยก็แบบยังมาซ้อมกัน
ครับผม
ใช่
ถือถุงน้ำเกลือมาเลยฮะซ้อมเกลือไปแล้วเอาเกลือไปแล้วโทษครับ
แสดงว่าภาพที่ออกมามันต้องแบบโอ้โหเป๊ะสุดยอดเลยต้องเรา
เอ่อ
เต้นไปแล้ว
ก็ขอบคุณทีมกล้องไว้ด้วยก่อน
ครับผม ก็
แต่ว่าก็พยายามทำเต็มที่กันทุกคนครับใช่
มันยาก
ยากไหม
หนัก
มันยากครับ เพราะว่าโดยปกติไม่มีพื้นฐานการเต้นเลยครับ ใช่ แล้วก็รู้สึกว่าท้าทายมากในหลาย ๆ คนก็แบบไม่คุ้นเคยกับการเต้นมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
มันมีพอไหมอ่ะเพราะว่าเราไม่มีพื้นฐาน
เออ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
คนที่คุมเราต้องแบบหนักขนาดไหนที่อะไรขนาดไหนคนที่
ก็คุณครูที่มาช่วยสอนนะครับ ก็จะมาเจาะให้ครูรอตครับครูรอตจะมาช่วยเจาะให้รายบุคคล สมมุติว่าสมมุติว่าครูรอตปล่อยท่าแล้วเออยังมีใครที่ไม่ได้ครูรอตก็จะมาแนะนำแบบส่วนตัวว่าเอ้ยต้องประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับ
เรามีส่วนช่วยเพื่อนๆยังไงบ้าง
อ๋อให้เพื่อนๆช่วยครับ
อันนี้
อันนี้อันนี้ตรงไปตรงมา
อันนี้ตรงไปตรงมา
ก็ก็คือเดี๋ยวฉากนี้ก็คือแบบรอติดตามชมได้เลยว่ามันจะต้องแบบ
ใช่ครับ ก็จริงๆก็ช่วยช่วยกันให้กำลังใจมากกว่าครับ เพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานแล้วก็ให้ให้กำลังใจดีได้ได้ได้แต่ให้กำลังใจครับใช่
ครับ เราก็ไม่ยอมแพ้พวกนายหรอกนะ Red King เออ
น้องๆนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้างอ่ะ
เอาเลยครับ
ทางนี้ลูก
ไปปานปลายมาลูก
งั้นต้องเถิบเริ่ม
เป็นยังไงบ้าง
เรา
เออทางเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยกับการซ้อมเต้น เพราะว่าครั้งหนึ่งนี่แบบว่า การซ้อมเต้นครั้งหนึ่งก็แบบสามชั่วโมงแบบติดแบบ
ไม่ได้พักเลย
พักก็คือพักจิบน้ำแบบห้าวินาที
ผิดคนหนึ่งต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ เพราะว่าพอปล่อยท่าออกมาท่าหนึ่งแล้วครูก็จะให้สอบแต่ละคนนะครับว่าห้าคนพร้อมกันใครผิดนิดนึงคือเริ่มใหม่
ใครผิดเยอะสุด
เออ
ใครผิด
อ๋อ อ๋อผมเองครับ
แย่งแย่งกันแย่งกัน
โดนลงโทษยังไงบ้าง
ก็เต้นใหม่
ก็เต้นใหม่เต้นเต้นจน
ไม่ได้พัก
แค่เต้นใหม่ก็เหมือนโดนลงโทษแล้วครับ
ถ้าเต้นไม่ได้ก็คือไม่ได้กลับบ้าน
เพราะว่าเราก็ต้องตั้งใจเพื่อให้เพื่อนๆจะได้ไม่เหนื่อย ไม่งั้นต้องเต้นกันใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
แสดงว่าฉากนี้คือต้องห้ามพลาดเลย
ต้องห้ามพลาดครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทีมทีม
อ่าเล็ก
ทีมเล็ก
เล็ก
เล็ก
เอาได้แล้ว
อ่ะเอานี่มาเต้บิ๊กบอสมา
ของเรา
อ่าอันนี้อีกหนึ่งตัวแทนจากฝั่ง Beyond ครับ
สวัสดีครับ
ขิงเลยจ้ะลูกที่เปิดโอกาสให้ขิงจ้า
ครับผมพวกเราก็เต็มที่มากใช่ไหมครับ
ขิงไม่ออกเหรอ
ใช่ไหมเราก็ไม่ยอมแพ้เลคิงหรอกเอ้ย
ใช่
อะไรนะพูดใหม่
พูดพูดถึงวันแรกสิที่ที่บิ๊กบอสอ้วกอ่ะ
อุ้ยออกสื่อได้เหรอ
อ๋อคนนี้เหรอ
เต้
เป็นไงทำไมหนักขนาดนั้นเลย
หนักคือ
เต้นจนอ้วก
คือคือว่ากำลังจะเข้าซีนครับพอเขาที่เข้าซีนปุ๊บกำลังจะเต้นเต้นเต้นปุ๊บอ้วกอ้วกพุ่งครับ
วิ่งเข้าไปห้องน้ำแบบ
วิ่งเข้าไปห้องน้ำคือแบบต้องพักเบรกก่อนเลยครับ ใช่
กดดันหรือยังไงลูก
มันแบบว่ากดทำไม่ได้กดดันนิดนึงใช่ครับ นิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าก็ทำออกมาได้ดีใช่ไหม
หน้าเพื่อนเหมือนบอกไม่นิดเลยอ่ะ
เดี๋ยวขอโทษนะ อันนี้พี่เขาบอกว่าให้ออกมาขิง ตอนนี้คืออะไร
แกล้งตัวเอง
เราอย่าเพิ่งยอมเขาเราอย่าเพิ่งยอมเขาเรามีอะไรอยากจะบอก
จุดเด่นของเราลูก
จุดเด่นเหรอครับ ก็ความสดใสครับขี้เล่นครับ
แล้วเล่นอย่างอื่นด้วยต่อครับ
ครับผม
คือเราจะได้เห็นการเต้นของแต่ละทีมที่แบบโอ้โหนี้แน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังไงมันมันโล่งหรืออะไรยังไงไม่โล่งหรือว่า
ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งครับ ใช่ไหมยังไม่โล่งยังไม่โล่ง
ยังไม่โล่งยังไม่เท่าไหร่อะ
ที่แพ้ชื่อ
ยังไม่เท่าไหร่
ใช่ครับก็ ก็
ก็
ก็อะไรครับคุณ
อะไรอะ
พร้อมไหม
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
ครับ
เย้
ขอตัวแทนจากฝั่ง Red King อีกคนได้ไหมฮะ วิลลี่ครับ วิลลี่โฟกัสมาเชิญฮะ
เราไป
เออ
อะไร
ของเราครับ
ของเราเป็นยังไง ในฐานะที่มีประสบการณ์มาก่อน
ออกประสบการณ์
ผู้มากประสบการณ์
เอ่อ
ประสบการณ์เหรอ
ไม่มีเลย เอ่อฝั่งผมจะเหมือนกับร่วมกับพี่ๆที่เป็นแบบว่าวงแฮชแท็กอะไรเงี้ยครับ ซึ่งแบบเขามีพื้นฐานค่อนข้างดีเลย แล้วผมเหมือนไปจากศูนย์อะไรเงี้ยพอเข้าไปก็ต้องแบบ blend เข้าเฮิร์นให้ได้
น้องจะเป็นคนเดียวใน Red King ครับ ที่ไม่ได้ผ่านการฝึกเนาะใช่ก็จะต้องเต้นท่ายากๆของแฮชแท็ก ใช่ครับ ซึ่ง
เราช่วย train
ผมให้กำลังใจครับ
ร้องไห้เลย
มันมันหนักยังไง
เอ่อให้กำลังใจโหดไปหน่อยครับ
นี่พูดพูดปกติเนาะ ไม่ปกติเหรอ
ใช่ใช่ก็
มันมันหนักอะไรขนาดไหน
ก็เหมือนเออ
เรื่องการเต้น
เหมือนถ้า ถ้า ถ้ามันค่อนข้างยากครับแล้วแบบเหมือน พอทุกคนเขามีพื้นฐานแล้วก็แบบทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือน เราเข้าไปเราก็ต้อง catch up ให้ทันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนอยากทำให้ดีอะไรมันก็กดดันบ้าง ครับ
ของฟังอะไรไหม
อ่าฝั่ง Red King อีกสักคนหนึ่งมา ครูเฟรมครูเฟรมมาครูเฟรม
ดูหัวด้วยครับดูหัว
เออดูหัวด้วยอ่ะเรา
ครับ
อยากบอกอะไรอีกทีหนึ่ง
อีกทีมหนึ่งอะครับอ่าก็ ฝากถึงทีม Beyond แถวๆนี้นะครับ ก็ ดูสีหัวเฟรมด้วย สีแดงมาแซงทางโค้งแน่นอนนะครับผม
เออ
อ่ะเป็น character เป็น character ไปเลยครับแบบว่าแบบให้ดูเป็นสีแดงแบบว่าร้อนแรงอะไรเงี้ยครับใช่ก็ฝั่ง Red King ก็ ซ้อมหนักเหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนเวอร์ชันที่มีน้องโฟกัสเข้ามาอะไรเงี้ยครับแล้วน้องโฟกัสเป็นจริงๆเป็นฝั่งนักแสดงแล้วต้องมาร่วมด้วยก็จะมีการแบบ train โฟกัสเข้าไปให้ให้ใกล้เคียงกับแฮชแท็กมากที่สุดอะไรเงี้ยครับก็จะมีการกดดันบ้างเล็กน้อย ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้แต่ว่าแต่ว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับแบบแบบในเวลา ระยะอันสั้น แต่ว่าโฟกัสคือเข้ากับ Red King ได้ดีเลยครับผม
แต่แต่ทีมเราทั้งเรื่องการแสดงเรื่องเต้นก็คือผ่าน
หมายถึงเรื่องเรื่องการแสดงอะการนี้อ่าต้องถามผู้กำกับ <laughs> ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่แต่รู้สึก
ขิงขิงเขาหน่อยขิงเขาหน่อย
หมายถึงอะไร
เออขิงเขาเลย
ดีดี
ก็รางวัลออสการ์มันต้องเข้าอะไรเงี้ย เอออันนี้เอาขิงขอโทษครับขอโทษ
ครับ
ครับ
ครับ ก็เอ่ออยากจะขอฝากซีรีส์เรื่อง Beyond the Star เส้นทางรักพิชิตดวงดาวด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามบทสรุปของเรื่องนี้กัน แล้วถ้าเกิดใครที่ดูแล้วเนี่ยรักคู่ไหนชอบคู่ไหนหรือว่าเชียร์ทีมไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามนะครับ ฉากนี้สำคัญจริง ๆ แล้วก็เป็นบทสรุปทั้งหมดทุกเรื่องนะครับผมสามารถรับชมได้ทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ ทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า และรับชมออนไลน์เวอร์ชัน uncut ทาง iQIYI และ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
เอาไปออกไหม
ขอขอ